จ้าเอ๋สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวแล้วผมโป้งกลับมาแล้วครับ วันนี้เมนูของผมจะเป็นสไตล์ อิตาเลียนแบบบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะครับผมชื่อว่า Rustic Italian Sausage with Saute Potato นะครับส่วนผสมตามนี้เลย โอเคครับ อย่างแรกนะครับ เรามี Italian Sausage นะฮะหน้าตาเป็นงี้คุณผู้ชมซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป มันจะไปแฝงกายอยู่ตาม freezer นะ อันนี้คือพามิซานชีสนะฮะเดี๋ยวเรามาขูดใส่ตอนจบนะครับ มันฝรั่งครับนี่คือ มันฝรั่งลูกเล็กนะฮะหรือว่าบางคนก็เรียกว่า new potato แต่อันนี้มันไม่ใช่ new potato แท้นะฮะถ้า new potato แท้มันจะขาวผ่องและแพงกว่านี้ <laughs> อันนี้ผมใช้แบบถูกนะเราอย่าไปเน้นราคาคุณผู้ชมเราเน้นคุณภาพนะครับออริกาโน่สดครับ นี่คือใบเสจนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอตามซูเปอร์มาร์เก็ตผมแนะนำให้ลองซื้อกลับมาบ้านดูมันก็ไม่แพงมากนะประมาณแพ็คหนึ่งตกประมาณ20กว่าบาทนะก็ ไม่ถึงกับแพงมากครับจริงๆแล้วถ้าเทียบกับสมุนไพรเจ้าอื่นๆนะมันหอมดีลองเอามาใช้ดูนะฮะเข้ากับไก่เข้ากับหมูได้ดีนะครับผมนี่คือเกล็ดขนมปังป่นนะครับหรือว่า bread crumb นะครับเราจะเพิ่ม texture หรือว่ารสสัมผัสเพิ่มความกรุบกรอบให้เมนูนี้นะครับและนี่คือปาปริก้าลูกรักของผมแค่นี้เลยจบเริ่มเลยคุณผู้ชมมา โอเคคุณผู้ชมอย่างแรกตั้งกระทะให้ร้อนครับแล้วผมจะย่างไส้กรอกนะครับหรือว่า Italian sausage เรียกไส้กรอกแล้วฟังดูราคา <laughs> drop เลยนะ ไม่มันก็คือไส้กรอกแหละคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมลงไปเลย ไม่ต้องมีเกลือพริกไทยนะฮะเขามีรสชาติอยู่แล้ว นะครับ ผมลงให้เขาขึ้นสี นะครับ ไส้กรอกอิตาเลียนตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกไส้กรอกสไตล์ Bratwurst ครับ Bratwurst คือ ไส้กรอกที่ใส่ลงไปในไส้บางๆข้างในมันจะมีสถานภาพเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนเนื้อบดอยู่อ่ะเขายังไม่ได้เอาไปต้มให้สุกแต่ไส้กรอกที่เราส่วนใหญ่จะคุ้นกันเนี่ยเขาจะเอาไปทำให้สุกดังนั้นเวลาหั่นจะสังเกตว่ามันจะเป็นเนื้อเนียนๆนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็น เนื้อสับอยู่อ่ะนะครับ โอเคผมจะย่างให้ได้สีก่อนทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ เอาขึ้นมาพักแล้วหลังจากนั้นผมจะลง potato หรือว่า มันฝรั่งลูกเล็กของผมลงไป ย่างต่อให้ได้สีเนี่ยสีประมาณนี้พอคุณผู้ชมข้างในไม่ต้องสุกดีนักหรอกนะครับเพราะว่าเขา ผมหมายถึงตอนย่างนะยังไม่ต้องให้สุกดีเพราะเดี๋ยวความร้อนจะทำให้เขาสุกระอุต่อไปแต่ถ้าแห้งมากเนี่ยสุกเกินไปมันจะแห้งไม่อร่อย โอเค เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะย่างมันฝรั่ง แล้วพอย่างมันฝรั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าผมทำอะไรต่อ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้มันฝรั่งของผมนะฮะย่าง2ด้านให้มันได้สีเช่นเดียวกันนะครับก็มันฝรั่งเนี่ยผม ต้มมาแล้วดังนั้นได้สีปุ๊บสวยๆสุกเลยที่ผมจะทำก็คือเอามาผัดร่วมกันไปกับซอสเซจนี่เอาน้ำมันลงมาด้วย นะครับผมจะลงออริกาโน่สดนะฮะลงไปเลยไม่พอเอาอีก ลงไปเยอะๆเยอะๆเกลือครับ ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าไส้กรอกมีรสเค็มอยู่แล้วเกลือพริกไทย ให้มันหอมหอม หอมมากคุณผู้ชมเกลือพริกไทยปาปริก้า หอม อีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่อยากให้ปรุงเค็มมากนะฮะเราใส่ชีสด้วยเมนูนี้เดี๋ยวจะเค็มไปเลยคุณผู้ชม โอเคง่ายมากเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดลงจานแล้วมาแต่งให้สวยที่สุดในโลกกันแล้ว เดี๋ยวเราช้าครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยจัดลงจานเลยนะครับคุณผู้ชมก็ ตักเอามันฝรั่งลงไปเลยนะ ปนๆกันคละกันไปกับซอสเซจนะจานนี้แบบอย่างที่ผมบอกครับ rustic นะฮะ rustic คือลูกทุ่งฮะลูกทุ่ง ผมชอบคำว่าบ้านนอกมากกว่าบางคนอาจจะฟังเอ้ยมันดูถูกเหรอเปล่าไม่ใช่คำว่าบ้านนอกเนี่ย มันจะมีความแบบ ใสๆอ่ะจริงใจจริงใจหน่อยนะฮะอาหารมันจะแบบ อาหารมันจะไม่ดัดจริตนะจะ เล่นง่ายๆกินง่ายๆนะ เพราะว่าโดยพื้นเพแล้วผมก็เป็นคนบ้านนอก เป็นคนเมืองนนท์นะผู้ชายเมืองนนท์หน้าตาดีนะ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> เช็ดนิดนึงทำให้มัน ผมบอกแล้วจัดให้มันดูดีที่สุดในโลก โลกของคุณผู้ชม <laughs> ครับอ่ะ โอเค มันฝรั่งพร้อมซอสเซจพร้อมได้เวลาตกแต่งผมจะโรย เกล็ดขนมปังนิดนึงคุณผู้ชม ให้เขาเพิ่มความกรุบกรอบ นะครับ เพิ่มความกรอบลงไป จัดไปใสๆ แล้วก็ชีสครับผมใช้พาร์เมซานชีส โอ้ยชีสลั่นคุณผู้ชม ไม่ต้องขำไม่ต้องขำตากล้องผมขำใหญ่แล้ว ดูเลยมือไม้ผมสั่นไปหมดเลย หายกินน่ะ นี่ครับ ใช้เนี้ยในเมื่อที่ขูดชีสไม่มีเราก็เอา ที่ปอกเปลือกมาขูดให้มันเป็นแบบแผ่นๆประมาณนี้ลองเยอะมาก เรียงให้มันสวยๆสวยที่สุดในโลกของคุณผู้ชม คุณผู้ชมบอกกูสวยแค่นี้เว้ยนี่สวยกว่านี้ก็ได้คุณผู้ชม จัดไปตามใจชอบโหหอมมาก ต่อไปครับ ปลุกก่อนเฮ้ยตื่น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  ใช้ละจะใช้ละใบเสจครับผมลงทั้งใบเลยคุณผู้ชม หอมมากใบนี้นะครับคุณผู้ชม ร้อยละ ผมว่า เกิน 50% ไม่คุ้นหรอกใบเสจคืออะไรนะฮะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงคุณผู้ชมต้องลองดู โยนลงไปดิบๆใบนี้มันดีอย่างส่วนใหญ่เวลาแบบเขาแต่งกันเขาก็แต่งอัดลงไปดื้อๆเลย สวยๆ วันนี้เอาละ สวยแล้วมั้ง <laughs> ปาปริก้านิดนึงคุณผู้ชมเพิ่มสี อัดลงไป ครับพริกไทยหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม Italian Sausage with Saute Potato นะครับส่วนผสมอัตราส่วนที่แน่นอน foodtravel.tv รอคุณอยู่นะครับผมแล้วควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันสวัสดีครับ